เออ มันต้องอารมณ์นี้สิ
ผักสดค่ะ ผักสดค่ะ 10 บาทนะคะ ผักสดนะคะ
สวัสดีจ้าแม่ค้า
เอาอะไรดีล่ะวันนี้
ซื้อผักหน่อยจ้า
เนี่ย ผักสดทุกวันเลยอะ
ผักกาดขาวถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ20 บาท
ไหนเมื่อกี้บอก10 บาทเอง
20 บาท
20 บาทก็ได้ผมไม่ต่อก็ได้ ผมขอแถม ชะอมนะ
เออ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 
ผมใส่แล้วนะ เดี๋ยวก่อน ผมขอมะนาวอีก3 ลูกได้ปะ
โอ้
นะ
เออเออเออ
ขอบคุณนะครับ ทุกคน อาจจะเห็นว่า ผมเป็นคนขี้เหนียว แต่รู้ไหมว่า ผมไม่ได้เป็นแบบนี้ ตั้งแต่แรกหรอกนะ
มากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา ตอนนี้ดูนี่สิเดบล่าเม็ดไมโครบิดพวกนี้เบาเรากับเกล็ดหิมะเป็น3ช่องทำให้สามารถคืนตัวได้อย่างนุ่มนวลในการรองรับไม่ว่าคุณจะวางศีรษะ
กลับมาแล้วจ้า
อืม
ผักซื้อให้เรียบร้อยนะ
ใช่ร้านเจ๊ฉีหน้าปากซอยหรือเปล่าพี่แล้วเวลาซื้อผักเนี่ยพี่ต่อราคากับเขามาหรือยัง
ก็ร้านเจ๊ฉีหน้าปากซอยนั่นแหละส่วนราคาเนี่ยไม่ได้ต่อหรอก
เอา
แต่เจ๊เขาแถมผักโชมให้และอีกอย่างผมขอมะนาวมาอีก3 ลูก
เหรอไหนดูหน่อยสิว่าผักสดหรือเปล่า
โอ้ยคุณซื้อผักแค่นี้เซาซีอยู่ได้
มันก็ต้องดูหน่อยสิพี่
วันหลังไปซื้อเองแล้วกัน โลโก้ว่าไง
เฮ้ยเลด เย็นนี้สังสรรค์สักหน่อยดีวะ
โอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลย
โอเคเย็นนี้เจอกัน
ได้ได้ คนผมออกไปสังสรรค์กับเพื่อนนะ
อืม ไปสิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมบอกว่าผมจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนนะ
อืม ฉันรู้แล้ว
ผมจะย้ำอีกรอบ ผมจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนนะ
ก็ไปสิ
เอ๊ะคนนี้มันยังไงเนี่ย
ฉันอะไรอีกล่ะ
ปกติแล้วคุณต้องถามผมว่า จะไปไหนไปกับใครชายหรือหญิงกับกี่โมง
ได้ ไปไหน ไปกับใคร ชายหรือหญิง กลับกี่โมง พอใจคุณหรือยัง คุณจะบอกว่าฉันจู้จี้ขี้บ่นไม่ใช่เหรอ
เออ มันต้องอารมณ์นี้สิ ผมไปก่อนนะ ผมเห็นคุณดูสินค้าในโทรทัศน์อยู่ใช่ไหม ดูมาตั้งหลายวันแล้วด้วย คุณสั่งเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะโอนเงินให้คุณ บ๊ายบาย
อะไรกัน
ชีวิตคู่ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ มีทั้งทุกข์ มีทั้งสุข อาจมีทะเลาะกันบ้าง แต่ก็อย่าลืมมอบความรักให้กันและกันนะครับ